สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
หลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาแนะนำมาชี้แนะกันนะครับ สำหรับหลวงปู่ผาดนะครับท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีนะครับปฏิบัติชอบนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธามากมายนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธานะครับของญาติโยมนะครับไม่ว่าไกลหรือไกลนะครับ ท่านเป็นพระที่ เก่งอีกรูปหนึ่งนะครับ เรามาดูวัตถุมงคลของท่านกันเลยนะครับ เป็นแม่นางกวักนะครับ ตอนที่ผมได้ไปทำบุญนะครับที่วัดบ้านกรวดนะครับตอนท่านมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ได้ไปเช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ แม่นางกวักรุ่นอายุยืนนะครับ101 ปีท่านนะครับปี 2555 นะครับ ก็ได้นำมาชี้แนะแนะนำไว้ชมไว้ศึกษากันนะครับพระดีๆพระแท้ๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับรอบๆนะครับฐานล่างนะครับอักขระยันต์ท่านนะครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ สำหรับแม่นางกวักเนื้อสำริดนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ ที่มีการจัดสร้างที่ดีนะครับปลุกเสกอธิษฐานจิตดีนะครับ หลวงปู่ผาดท่านก็ดีท่านก็เก่งอยู่แล้วนะครับ ผ่านพิธีเป็นของจริงของแท้นะครับนำมาชี้แนะแนะนำกันไว้ศึกษากันนะครับเผื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับจะได้เช่าบูชาถูก นะครับผม หลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับแม่นางกวักนะครับ เมตตามหาเสน่ห์นะครับมหานิยมนะครับอุดมด้วยโชคลาภนะครับ กวักแต่สิ่งดีๆสิ่งมงคลนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ ค้าขายนะครับ ขายดิบขายดีดังเทน้ำเทท่านะครับดังคำโบราณท่านว่านะครับ สำหรับแม่นางกวักนะครับท่านก็เมตตานะครับมีบารมีนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อนะครับความศรัทธานะครับมีพุทธคุณ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เกิดปาฏิหาริย์นะครับเมื่อเรานำมาบูชานะครับเป็นสิริมงคลแก่ตัวนะครับและครอบครัวนะครับผม แต่คนเรานะครับต่างจิตต่างใจนะครับความเชื่อความศรัทธานะครับ เอาที่สบายใจนะครับเราไม่ว่ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ วัดบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ฐานนะครับ ก็องค์เล็กขนาดกำลังพอดีนะครับเลี่ยมขึ้นมากำลังสวยนะครับหญิงชายห้อยได้นะครับบูชาได้ติดตัวนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ พระแท้ๆนะครับด้าน ใต้ฐานนะครับจะตอกผอพึ่งนะครับแล้วก็รันนัมเบอร์นะครับแล้วก็ สำริดหล่อลึกนะครับเนื้อสำริดนะครับ ด้านหน้าก็ออกแบบได้สวยงามนะครับ สำหรับหลวงปู่ผาดท่านก็เก่งนะครับสมัยตอนที่ผมไปกราบนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาไปมาหาสู่ท่านไม่ขาดสายนะครับ ไม่ว่าจะเจิมรถนะครับประพรมน้ำมนต์นะครับเช่าบูชาวัตถุมงคลของท่านนะครับ กลับมาฝากลูกฝากหลานนะครับฝากเพื่อนสนิทคนที่เรารักนะครับ เป็นของ วัตถุมงคลของท่านนะครับ เกิดปาฏิหาริย์นะครับ ดีทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับผ่านพิธีนะครับผม บูชาได้สบายใจเลยครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ผาดนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกัน ทาง Facebook Page นะครับร้านสุขเกษมนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ นี่เป็นแม่นางกวักนะครับ หลวงปู่ผาดนะครับ รุ่นอายุยืนนะครับปี 2555 นะครับ ที่ตัวกับผมได้ไปกราบท่านแล้วก็เช่าบูชากลับมานะครับ นำมาชี้แนะแนะนำกันนะครับเผื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับ พระแท้ๆพระดีๆนะครับวัตถุมงคลดีๆอีกรุ่นของท่านนะครับ บูชาติดเนื้อติดตัวนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ ท่านไม่ธรรมดานะครับ หลวงปู่ผาด ท่านก็ร่ำเรียนวิชามาหลายๆอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ ท่านก็ได้ไปร่ำเรียนจาก อาจารย์หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองมาด้วยนะครับ สวยงามนะครับอักขระยันต์นะครับตอก101นะครับด้านข้างนะครับอักขระยันต์ท่านนะครับ ด้านข้างแม่นางกวักนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ ตามที่ลูกศิษย์ลูกหาล่ำลือกันนะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับครบเครื่องนะครับครอบจักรวาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมนะครับ คุ้มครองปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะครับ ลมเพลมพัดนะครับไม่ธรรมดานะครับหลวงปู่ผาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมนะครับ ท่านก็ดีเลิศนะครับ ครบเครื่องนะครับหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นบุญวาสนานะครับที่ได้มาเผยแผ่บารมีคุณครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านก็ได้มรณะไปแล้วนะครับ ท่านก็ได้มรณะวันที่5 มกรานะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2558 นะครับ ตอนนั้นท่านอายุก็เยอะนะครับอายุ104 ปีนะครับ ก็ถือว่าอายุยืนนะครับ สำหรับหลวงปู่ผาดนะครับ ถึงท่านจะดูเงียบๆขรึมๆนะครับแต่ท่านนั่งภาวนาตลอดนะครับหลวงปู่ผาดตามที่ผมไปดูนะครับตามที่ ได้สังเกตดูนะครับ ท่านไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับ แต่วิชาอาคมท่านเยอะครับท่านไม่ธรรมดาครับ ผมก็เลยคิดในใจว่าเสือหลับหรือเปล่าครับ แต่ท่านเก่งจริงนะครับ เสือหลับนะครับ วิชาอาคมท่านไม่ธรรมดานะครับ ท่านเมตตาครับใจดีนะครับ ลูกศิษย์ใกล้ไกลเยอะแยะมากมายนะครับ ไปกราบนมัสการท่านสมัยท่านมีชีวิตอยู่นะครับผม สวยงามไหมครับก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ แม่นางกวักรุ่นอายุยืนนะครับ101 ปี ปีพ.ศ. 2555 นะครับ มาแนะนำชี้แนะไว้ศึกษากันนะครับเพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับ เราจะไม่ผิดพลาดนะครับจะได้เช่าบูชาถูกนะครับพระแท้ๆนะครับ ที่ผมได้เช่าบูชามาจากวัดท่านนะครับเมื่อครั้งที่ตอนไปกราบท่านนะครับ แม่นางกวักเนื้อสำริดนะครับ องค์กำลังน่ารักนะครับเลี่ยมขึ้นมาใส่ได้นะครับ ไม่ว่าชายหญิงนะครับผม ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับ